EP นี้เรามาอยู่กันที่เขาช่องลมจังหวัดนครนายก One Day Trip ออกจากหอพัก 7 โมงเช้า ขับมอเตอร์ไซค์จากรามไปหมอชิต 2 ไปซื้อตั๋วที่อาคาร B โดยการเดินข้ามสะพานไปจากสถานีหมอชิต 2 ไปยังสถานีขนส่งผู้โดยสารขนาดเล็กจตุจักร ถึงสถานีขนส่งผู้โดยสารขนาดเล็กจตุจักร เลี้ยวซ้ายขึ้นไปจะเจออาคาร B เดินเข้าไปสู่อาคาร B แล้วก็อยู่ทางซ้ายมือก็จะมีป้ายบอกกรุงเทพเขื่อนขุนด่านปราการชล ราคาตั๋ว 190 บาท ระหว่างที่รอมานั่งกินกาแฟกัน แต่เดี๋ยวก่อนลองย้อนกลับไปดูว่ากว่าที่จะมาถึงอาคาร B เนี่ยเราเข้ามาจากอาคารไหนมาก่อน ที่จริงไม่จำเป็นต้องย้อนกลับเลยว่าเข้าอาคารผิด พอดีว่าวิดีโอคลิปมันน้อยก็เลยหาเรื่อง เราเข้าไปที่ขนส่งผู้โดยสารหมอชิต 2 แล้วก็หาอาคาร B ว่าอยู่ตรงไหน เราก็เลยต้องใช้ Google Map เพื่อที่จะไปอาคาร B แล้วชาร์จบอกว่าเข้าพี่ตั้งแต่แรกเลย 8:30 ก็นั่งรอรถตู้กันตั้งแต่ 8:30 แต่เขาแจ้งว่ารถตู้จะมาประมาณ 9 โมงจอดตรงชานชาลา 24 รถตู้ออกตรงเวลาเลย 9 โมงปุ๊บ แม่นะทำเป็นลับหลอดครับห้วยแล้ว ใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมง ในการเดินทางไปเขื่อนขุนด่านปราการชล ทางขึ้นเขื่อนขุนด่านปราการชล
เวลา 12:30 น.
ที่นี่สังเกตได้ว่าท้องฟ้าสวยมาก พูดได้ว่าการมาเที่ยวครั้งนี้คือฟ้าเป็นใจมาก อากาศไม่แปรปรวนเลย ไม่มีทีท่าว่าฝนจะตกเลย ชมบรรยากาศระหว่างทางขึ้นไปเขื่อนขุนด่านปราการชล มีต้นไม้เขียว สลับกับท้องฟ้า ภูเขา ว่างอีกทึ่งนางแท้แล้ว ซื้อตั๋วแล้วรอประมาณบ่ายโมงตรง เขาก็จะเรียกลงเรือกัน วิวระหว่างทางสันเขื่อนโคตรสวย ท้องฟ้าใส เมฆสวย ตัดกับน้ำที่อยู่ในเขื่อนขุนด่าน เลยแต่ยังมีอารมณ์ถ่ายรูปเลยนะตอนนี้เซ็ตเสียเดินต่อไปเรื่อยๆแล้ววิวระหว่างทางสอง ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นน้ำภูเขาท้องฟ้าตัดกัน อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นวิวภูเขาตัดกับท้องฟ้า
คลิปมาเร็วเกินพากไม่ทัน
เห็นบันไดละแม่เอ้ยเมื่อนี้ลูดลงไปเลยค่ะกี่การเดิน ใครอยากรู้ประวัติของเขื่อนอ่านเอาเดอร์ ซึ่งแต่ห้องมุมเสย ตามหาคอด่วน เดินลงบันไดเนี่ยก็ได้เหงื่อเหมือนกันเนี่ยแอบหอบเลย ร้อนไต่ห้อง อากาศก็ร้อนคนก็เยอะอยู่นะ เดินไปสู้เขาเดินเดินไป วิวโคตรสวย เราจะขึ้นเรือลำที่19กัน มีสมาชิกทั้งหมด15คน เรือลำนี้แชร์กันคนละ200 บาท ถ้าสมมติใครอยากจะเหมาก็ตกลำละ 1,500 บาท เริ่มออกเดินทาง ทางขวามือก็จะเป็นสันเขื่อนขุนด่านปราการชล นั่งเรือชมวิวทิวทัศน์ระหว่างทางที่เดินทางไปยังน้ำตกผางามงอน ใช้ระยะเวลาในการเดินทางไปน้ำตก 30 นาที เรือที่สวนกับเราจะเป็นเรือที่กลับจากเขาช่องลม นั่งเรือไปก็แลวิวทิวทัศน์ข้างทางนะเฮ้สวยจัดเลยท้องฟ้าภูเขาแล้วน้ำสีเขียว ไม่รู้ทำไรหนังแล่ได้เท่านี้จริงๆ มีหลายคนเรียกร้องให้ออกกล้องบ้าง นี่ไงเป็นไงล่ะออกกล้องแล้ว แต่ไม่ได้พูดอะไรนะ สวยจัดนะสวยแม่นางสวยทำMV ผมอยากให้ทุกคนดื่มด่ำไปกับธรรมชาติที่สวยงามเกิดขึ้นด้วยตัวเอง มนุษย์ไม่ได้สรรสร้างธรรมชาตินี้ อีกหนึ่งคำคมที่ฝากให้พศได้คิดกันจ้ะ เที่ยวก็ไม่รวย ไม่เที่ยวก็ไม่รวย ฉะนั้นเที่ยวไว้ก่อน วันแล้วก็ไป หายระวังไอ้ทึ่งนางแคทโบงชาติ ยินดีต้อนรับสู่น้ำตกผางามงอน และ
ยินดีต้อนรับสู่ความลำบาก 100% เราก็จะเดินขึ้นไป
เก็บภาพบรรยากาศก่อนขึ้นไปน้ำตก
ทางขึ้นทุลักทุเลมากเลย มือก็จะถ่าย มืออีกมือหนึ่งก็จะปีนขึ้นไป เนี่ยจะเห็นได้ว่ามนุษย์โคตรเยอะ โชคดีที่กลุ่มนี้กำลังจะกลับ เราก็กำลังจะขึ้นไปต่อกันที่น้ำตกผางามงอนขึ้นไป ทางขึ้นเนี่ย ยินดีต้อนรับสู่น้ำตกผางามงอน
มือหนึ่งก็ต้องถ่ายอีกมือหนึ่งก็ต้องจับเชือกปีนขึ้นไป
ดูหน้าคนเหนื่อยหน่อยโคตรเหนื่อย เดินทางกันต่อ เดินไปเดินไปเดินไป
ผู้ร่วมชะตากรรมหนึ่งคนเป็นตะคริว
เพิ่งเริ่มก็เหนื่อยละคนกำลังจะลงเลยเนี่ยเดินไปเดินไปจ้า เดินไปจ้าสุด
ขึ้นมาน้ำตกชั้นแรก
เดินไปต่อค่ะ ไม่ได้อะไร เดินขึ้นไปถ่ายรูปตากล้องพร้อมนางแบบพร้อมถ่าย แล้วบทนางแบบแบบใด ยังไม่หยุดจ้ารูปที่ได้มา ถ่ายเป็นพันรูปจ้า
ที่ใช้ได้ประมาณ 7 รูปจ้า นอกนั้นไม่ต้องพูด
เดินทางกันต่อไป ชั้นที่2จะหยุดดูน้ำ ชั้นที่1ครึ่งก่อน อยากจะลองกล้องถ่ายแบบ slow motion ดื่มด่ำกับน้ำตกที่ไหลมา ชั้นที่2ตรงนี้จะเป็นทางขึ้นไปสู่ชั้นที่3นะครับ เราก็อยาก ก็กล้องมันกันน้ำอะนะ ชั้นที่3ถ่ายรูปหนึ่งแมท ขึ้นกันต่อไป เช่นเดิมมือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งก็จับเชือกปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไป นี่เห็นไหมเห็นไหม ทุลักทุเลมากจ้ะ บอกได้คำเดียว เดินไป ก็จะถึง ยังไม่ถึงที่ก็จะถึงละก็จะถึงชั้นที่4เนี่ยน้ำตกแต่ชั้นสุดท้ายไม่ได้ขึ้นไปนะก็ถ่ายรูปอยู่ชั้นที่4แหละ ต่อไปเราก็ เดินทางไปยัง เขาช่องลม ที่เรา ตั้งใจมาตั้งแต่แรก วิวบรรยากาศ มาในช่วงเดือนสิงหานี้ก็น้ำก็จะสูง หญ้าสีเขียวก็จะน้อย มันก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งท้องฟ้าโคตรสวย บรรยากาศดีไปอีกแบบหนึ่ง ฟ้าสวย มนุษย์ก็เยอะเช่นเดิมถ่ายวิว บรรยากาศรอบๆเขาช่องลม มุมสูง สวยงามบรรยากาศ แล้วก็เช่นเดิม เราก็ต้องทดสอบความกันน้ำของกล้องเรา โดยการจุ่มน้ำลงไปอีกหนึ่งแมตช์ ถ่ายรูปเก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกคน
สายน้ำไม่มีวันไหลย้อนกลับฉันใด กาลเวลาก็ไม่สามารถหวนคืนได้เช่นนั้น คุณไม่สามารถกลับไปแก้ไขอดีตที่เลวร้ายได้ แต่คุณสามารถสร้างอนาคตให้เป็นอดีตที่ดีได้
ถ่ายประมาณ1,000 รูปก็ได้ 6 รูปเหมือนเดิม
ไปดูภาพบรรยากาศมุมสูงกันครับ
เวลาบ่าย 3 โมงนั่งเรือออกจากเขาช่องลม
นั่งเรือกลับฝั่งกันครับ อากาศร้อนถึงร้อนมาก
ชวนเพื่อนถ่ายรูป รูปที่ได้ 1 3 รูปก็คือไม่มีใครพร้อมกันสักคนหนึ่งเลย ใช้เวลาประมาณ 15 นาทีในการนั่งเรือกลับจากเขาช่องลม
วิวอีกฝั่งหนึ่งก็สวยเช่นกันครับ
รูปที่ได้ก็จะประมาณนี้ มนุษย์ก็เยอะเช่นเดิมเนี่ย ลงทางไหนก็ขึ้นทางนั้นจ้ะ บันไดตรงนี้ก็คือถ่ายภาพมาสวย พร้อมหน้าพร้อมตาสักที
ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม แล้วเจอกันใหม่ EP 2 ครับ
เรามาดูวิธีการขออนุญาตการบินโดรน ตอนแรกก็ไม่แน่ใจว่าต้องขออนุญาตหรือเปล่า เราก็ search หาเลยการขออนุญาตในการบินโดรนบนเขื่อนขุนด่านปราการชล เราก็ไปเจอเพจชมรมคนเล่นโดรน
จะมีคนเข้าไปถามในเพจขออนุญาตบินโดรนที่เขื่อนขุนด่าน
เราสามารถสแกน QR Code แล้วลงทะเบียนได้เลยด้วยตัวเองครับ พอสแกนแล้วก็จะมีหน้าตาแบบนี้ติ๊กไป แล้วก็ กรอกข้อมูลได้เลยครับ เขียนชื่อ แล้วก็เบอร์โทร แล้วก็วันที่ทำการบิน สังเกตได้ว่าจะเป็น MMDDYYY เดือนวันปี แล้วก็ใส่เดือนไป วันแล้วก็ปี แล้วก็เวลาที่เราจะเริ่มบิน อันนี้ผมจะเลือกเป็นบ่ายโมง จนถึง 5 โมงเย็น ของวันที่ 8 ตุลา 2567 แล้วก็มาเลือกว่าสถานที่ในการบิน ก็จะเลือก เขาช่องลม สื่อที่นำไปลงก็จะเป็น YouTube แล้วก็ประเภทการถ่าย แล้วก็เลือกถ่ายส่วนตัวหรือถ่ายเชิงพาณิชย์ เอกสารก็จะเป็นดังนี้ นี่สามารถขอผมได้ครับหลังไมค์
หนังสือขออนุญาตในการบินโดรน ใบอนุญาตของ CAAT ครับ
ใบอนุญาตของกสทช. แล้วก็ประกัน บัตรประชาชน
ศึกษาข้อบังคับในการบินโดรนที่เขื่อนขุนด่านปราการชล และกด Submit รอประมาณ 1-2 นาที ใบอนุญาตชั่วคราวในการบินโดรนก็จะส่งไปที่อีเมล